สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Learning by Social ของทางโครงงาน DPS สานฝันคนภาษีซีซั่น2ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนค่ะ ค่ะ พี่ชื่อพี่กล้วยหอมค่ะ วันนี้พี่กล้วยหอมจะมาสอนในเรื่องส่วนประกอบและโครงสร้างของโลกนะคะ ค่ะ โลกของเรานะคะ โลกของเราจะมีรูปร่างทรงกลมนะคะ มีเส้นผ่านศูนย์กลางในแนวดิ่งจากขั้วโลกเหนือถึงขั้วโลกใต้ค่ะ นี่นะคะจาก ลูกโลกจำลองนะคะ คือจากขั้วในแนวดิ่งจากขั้วโลกเหนือถึงขั้วโลกใต้ทางนี้เลยค่ะ ค่ะ เรามาดูกันที่ส่วนประกอบของโลกกันก่อนนะคะ ส่วนประกอบของโลกนะคะ แบ่งออกเป็น 4 อย่างค่ะ ได้แก่ 1. ธรณีภาค 2. อุทกภาค 3. ชีวภาค 4. บรรยากาศนะคะ ค่ะ เรามาดูกันที่ธรณีภาคนะคะ ธรณีภาคนะคะ ได้แก่ส่วนที่เป็นดินหินแร่ค่ะ ต่อมา 2. อุทกภาค ได้แก่ส่วนที่เป็นน้ำค่ะ 3. ชีวภาค ได้แก่ส่วนที่เป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆค่ะ 4. บรรยากาศ ได้แก่ส่วนที่เป็นอากาศค่ะ ค่ะ เรามาดูกันที่โครงสร้างของโลกกันต่อนะคะ โครงสร้างของโลกแบ่งออกเป็นชั้นๆ มี 3 ชั้นได้แก่ 1. ชั้นเปลือกโลกบริเวณนี้ค่ะ ชั้นเปลือกโลกนะคะ เป็นชั้นนอกสุดค่ะ มีความหนาประมาณ 6-35 กิโลเมตรนะคะ มีพื้นน้ำพื้นดิน และชั้นนี้นะคะมีความสำคัญมากที่สุด เนื่องจาก สิ่งมีชีวิตต่างๆ จะอาศัยอยู่ในชั้นนี้ค่ะ ต่อมา ชั้นเนื้อโลกค่ะ บริเวณนี้ค่ะ ชั้นเนื้อโลก ชั้นเนื้อโลกนะคะมีความหนาประมาณ 3,000 กิโลเมตร ประกอบด้วยธาตุต่างๆ เช่น ซิลิคอน เหล็ก อลูมิเนียม บางส่วนเป็นของแข็ง บางส่วนหลอมละลายปะปนกันอยู่ เรียกว่าหินหนืดหรือแมกมานั่นเองค่ะ มีอุณหภูมิประมาณ 800 ถึง 4,300 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมา ชั้นแก่นโลกค่ะ ชั้นแก่นโลกมีความหนาประมาณ 3,440 กิโลเมตร แบ่งออกเป็น 2 ส่วนค่ะ ได้แก่ แก่นโลกชั้นนอกบริเวณนี้ค่ะ แก่นโลกชั้นนอกนะคะ เป็นของเหลวร้อนค่ะ มีอุณหภูมิประมาณ 4,300 ถึง 6,200 องศาเซลเซียสค่ะ และแก่นโลกชั้นในคือบริเวณนี้นะคะ แก่นโลกชั้นในเป็นมีลักษณะเป็นของแข็งค่ะ มีอุณหภูมิประมาณ 6,200 ถึง 6,400 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะ เมื่อน้องๆรู้ในเรื่องของส่วนประกอบและโครงสร้างของโลกกันแล้วนะคะ เราลองมาทำแบบทดสอบกันสักหนึ่งข้อนะคะ ข้อถามว่าในการแบ่งชั้นของโลกตามลักษณะมวลสารชั้นเนื้อโลกส่วนใหญ่มีสถานะใด น้องๆรู้กันไหมคะ ค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะ ช้อยมีทั้งหมด 4 ข้อคือ 1. ของแข็ง 2. ของเหลว 3. ของไหล 4. แก๊ส ในการแบ่งชั้นของโลกตามลักษณะมวลสารชั้นเนื้อโลกส่วนใหญ่นะคะ จะมีสถานะเป็น ของแข็งค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องส่วนประกอบและโครงสร้างของโลก พี่หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับน้องๆนะคะ พี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจโครงงาน DPS สานฝันคนพันซีด้วยนะคะ และอย่าลืมกด subscribe ในช่อง YouTube DPS Project ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย